คือไม่อยากจะอวยนะคือพูดที่อะไรก็เหมือนอวยกันนะฮะอ่ะเมื่ออยู่ๆนะฮะชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยก็ตั้งกระทู้แสดงความตกอกตกใจปนเซอร์ไพรส์นะฮะถึงความนิยมของลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราเนี่ยแหละนะฮะโดยบอกว่ายอดวิวคลิปของเธอนั้นเนี่ยนะครับมันมากมายมหาศาลยิ่งกว่าคลิปมิวสิกวิดีโอของศิลปินวงดังๆเสียอีกครับ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เธอไปออกรายการวาไรตี้โชว์กับเพื่อนร่วมวง แล้วก็โชว์ท่าเต้นดึงดาว หรือปูหนีบอีปินะคะ
จำได้
ที่ต้องบอกว่ายอดวิวยังคงพุ่งไม่หยุดแม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว ส่วนช่อง YouTube Lily Film Official ของเธอเองเนี่ย เดิมจะมีเฉพาะคลิปเต้น ยอดวิวกับยอดคนติดตามก็มหาศาล ล่าสุดค่ะเธอเพิ่มคลิปแนวไลฟ์สไตล์เข้าไปอีก ก็เพิ่มยอดวิวให้มหาศาลเข้าไปอีกไม่นับรวม้ผู้ติดตามกว่า
โอ
7.34 ล้านบัญชี สมราคากับที่เป็นแชมป์ไอดอลเคป๊อปเกาหลีที่ทำเงินจากช่อง YouTube ส่วนตัวได้สูงสุดในปีที่ผ่านมา ส่วนช่องทาง IG เองนะคะ ตอนนี้นี่ผู้ติดตามทะลุ 52.2 ล้านไปแล้ว และยังไม่มีศิลปินเคป๊อปหรือเซเลบไทยคนไหนมาแซงได้ค่ะ
โอ้ ครับ
เอาจริงนะ เธอเป็นคนที่แบบมี
ครับ
charisma มีแบบความโดดเด่นทำอะไรก็คือแบบน่ามองไปหมดนะจริงๆ
ถูกต้อง และไอ้ท่า